Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะ ถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ด้วยการทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมาลอง mg แปดสิบสอง กันสักหน่อย เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ที่มาทีหลัง mg สี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ตอนแรกผมคาดหวังไว้เยอะมากเนาะ ผมก็เคยเล่นไปคลิปหนึ่งนะครับ ตอนมันเข้ามาแล้วผมลองได้ เล่นไปจนได้ปืนใหม่มานะครับ ก็ไปลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยว้าวนะครับ ยังห่างกับ mg สี่สิบสอง ประมาณแทบจะเกือบครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องของแรงดีดนะครับ ความคล่องตัวนะครับ ประมาณนี้โดยรวมประมาณนี้เลยนะครับเนาะ แล้วผมไม่แน่ใจว่าเรื่องความไว reload ต่างกันมากไหม เพราะผมไม่ได้จับ แอล เอ็ม จี เลยช่วงนี้นะครับ แล้วก็นะครับผมในซีซั่นแปดเนี่ยมันปรับมาใหม่นะครับ ให้เอ่อระยะยิงเนี่ยเพิ่มขึ้น แรงดีดแนวต้องแรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนเนี่ยน้อยลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันมีปัญหาเรื่องแรงดีดใช่ไหม ส่วนระยะยิงเนี่ยอาจจะเฉยๆครับ แต่ก็ถ้ามาได้ก็ดีนะครับ damage มันจะได้ไม่ค่อยตกนะครับผมนะ แต่พอเรามาลองดูแล้วเนี่ย ผมก็ยังฟันธงไม่ได้นะว่ามันดีขึ้นจริงไหมสำหรับ mg แปดสิบสอง ในซีซั่นแปดนะครับ ก็ปรับในแค่ระยะยิงแล้วก็แรงดีดแนวตั้งแนวนอนนะครับ ของแต่งก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ตอนแรก patch แรกที่มันเข้ามานะครับ ผมจะใช้เป็นเจ้าตัวอันนี้นะครับ เพราะลดให้ให้มันลดแรงดีดแนวตั้งแนวนอนนะครับ เพราะว่าแรงดีดค่อนข้างมหาศาลนะครับ แต่พอตอนนี้เนี่ย มันปรับให้แรงดีดแนวตั้งแนวนอนเนี่ยดีขึ้น ผมก็เลยเปลี่ยนออกครับ แล้วก็ไปใส่เพิ่มเป็นคล่องตัวเลยนะครับ แล้วก็พานท้ายก็เป็นเพิ่มคล่องตัวเหมือนเดิมครับทำให้โยกไวขึ้น แล้วก็ delay น้อยลงนะครับ grip หลังก็ซูมไวขึ้นตัวกระตุกน้อยลงนะครับ แล้วมันจะเหลือเศษอยู่ชิ้นหนึ่งคุณผู้ชมจะเลือกก็ได้ว่าชอบเก็บเสียงนะครับ หรือชอบคุ้มค่าก็ใส่ Disable ได้ หรือถ้าชอบเลเซอร์ก็ใส่เลเซอร์ได้เหมือนกันนะครับเนาะชิ้นสุดท้ายตรงปากกระบอกเนี่ยก็จะมีปากกระบอก perk แล้วก็เลเซอร์เนี่ยเลือกเอาตามชอบว่าอยากได้อะไรอยากเติมอะไรนะครับเท่าที่ลองดูเนี่ยความแม่นยำอาจจะดูน้อยๆเนาะสามสิบสำหรับผมผมว่ามันก็น้อยจริงแหละ แต่ว่าด้วยปืนตระกูล เอ็ม จี เนี่ยมัน mg สี่สิบสอง ก็ความแม่นยำประมาณนี้ครับ มันก็ยิงตรงทุกนัดเลยนะครับ แล้ว mg แปดสิบสอง เท่าที่ไป test ในห้องซ้อมมาแล้ว ก็ยิงได้ดีนะ ผมมองว่ายิงได้ดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลองจริงๆว่า เฮ้ย ดีขึ้นจริงไหมนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย เท่าที่ผมเปลี่ยนของแต่งไปชิ้นหนึ่งเลย เปลี่ยนลดแรงดีดออก เอาใส่คล่องตัวเลย ผมมองเลยว่าดีขึ้นทันตาเห็นแน่นอนนะครับ แต่จะดีขึ้นจนทำให้ คนเล่น mg สี่สิบสอง เนี่ยน้อยลงหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีกระดาน Uncle My Star กลับมาขายเนาะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น limited เนาะ เสียดายนะครับ มันวนกลับไปอีกรอบนึงก็คือ แทบจะร้อยทั้งร้อยนี่แทบไม่ขลังแล้วนะครับ ก็เฉยๆเนาะสำหรับผมเนาะ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ skin ใหม่ๆก็มี Uncle My Star กลับเข้ามานะครับ มาวนขายอีกรอบนึงก็เป็น skin Legend ที่ผมมองว่าดีนะ แต่มันอยู่ในปืนที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ในโหมด เอ็ม พี นะครับ ผมก็เลยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญอะไรขนาดนั้น เพราะว่าปืนมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันในไฮไลท์ใน rank นั้นเลยนะครับ เนาะ มาลุยกันไฮไลท์ใน rank นะครับ ว่าจะเป็นยังไง mg แปดสิบสอง สำหรับซีซั่นที่ แปด นั่นเองนะครับ มาครับ อยู่กับด่าน Thunder Hideout นะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านที่เหมาะสำหรับ แอล เอ็ม จี พอสมควรนะครับ แต่ไอ้ปืนนี้มันจะเหมาะกับผมหรือเปล่านี่แหละนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกัน ลุยครับผม ขอให้เพื่อนแบกด้วยนะครับ ไม่ดีครับ แต่ผมขออนุญาต reload ก่อนนะ ทางหน้าผมน่าจะมาแล้วนะครับ โอ้โห นี่มัน reload ช้าชิบหาย ผมเบื่อ แอล เอ็ม จี นะไม่ค่อยอยากเล่น กด reload เป็นพักเลยนะ โอ้โห โดนกระโดดลูดซะหายเลย โดน mg สี่สิบสอง ด้วยนะครับ กระโดดแบบเออเออลูดหายเลยครับ อืม ก็ลูดได้ดีนะสำหรับผม ผมว่าน่าจะดูแรงกว่า mg สี่สิบสอง ครับ ถ้ามันแก้จุดเสียหลักๆ อย่างเช่นแรงดีดมาแล้วผมมองว่าดีขึ้นแน่ เนี่ยเห็นปะ ถ้า mg สี่สิบสอง ช็อตนี้ผมว่าไม่ค่อยตายหรอก ห้าสิบ ห้าสิบ โอ้โห ปืนอะไรอ่ะ ใช้หกสามนะครับ แรงมากเลย ผมเปิดไปมิดหลอดมาสวนแปะแปะดับเลยอ่ะ โอ้จะตายอยู่แล้วว่ะ ผมว่าไม่เห็นเนาะ โอ้หลังเข้าครับ เข้าจุดไม่ได้เลยฝั่งนู้นเขากันกันเหนียวมากเลยครับ แต่ปืนก็ยิงดีนะ แต่ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ Damage ก็ถือว่าแรงกว่า เอ็ม จี แน่นอนครับ เมื่อกี้เม็ดละสิบแปด ถ้า เอ็ม จี ไม่ถึงแน่นอนระยะนั้น
Hardpoint identified. Capture the objective.
Reload รอเลยครับ reload นานมาก พยายามหาจังหวะดีๆนะ reload นานจริงครับ โอ้โหเฮียแม่งสวนผมครึ่งหลอดเฮียน้ำตาแทบไหล
Hardpoint locked down. Recon standing by.
ได้อยู่ครับ
Recon is standing by. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Lost the lead. Hardpoint is ours.
โอ้โห เข้ามาไวมาก ข้างล่างไม่มีใครอยู่เลย แล้วเขาอยู่รอบนอกกันหมดเลย เขาเล่นหมดร้านไฟกันจริงไหมเนี่ย
Friendly Shock R C destroyed.
ยิงไม่ทะลุครับ พอกันเลย แล้ว เอ เอฟ เค ทำไมวะน่ะ หรือมัน warp หรือผม warp หรือไงวะ
Hardpoint identified.
โอ้โห reload นานชิบหายเลยวะ ผมไม่รู้จะทำไง
Have captured
ต้องยิงให้หมดแล้วก็
U A V.
ฝากชะตากรรมชีวิตไว้กับการ reload ครับ
Point locked down.
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งคมจัด ส่วนผมสองเม็ดดับเลย
Hardpoint contested. Hostiles have captured the
โอ้โห ยิงอัดเข้ามาเต็มหน้าผมเลย ฝั่งนู้นกันไซส์กันเก่งมากครับ
Hostiles have the hardpoint.
คือยาก
Heads up. Enemy U A V spotted. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Reload ครับ กระสุนน้อยนะครับ ผมนั่งผมนั่งติ่มเลยอ่ะ ก็คือถ้าผม reload เมื่อไหร่ก็เหมือนเล่นกันสี่คนอ่ะ ปืนไม่ reload นานจริง
Online.
สู้ได้ไหมครับ ลั่นไม่เท่า แต่ก็ใช้ความแรงมาชดเชย ผมมองว่าพอๆกันนะ แล้วแต่ชอบนะ สองปืนนี้ โอ้โห เหี้ยเข้าหัวเม็ดเดียวแตกเลย ผมก็ยิงไม่โดนด้วย ไปครับ ไปจุดใหม่กัน
Identified. Capture the objective.
เฮ้ย เสียงเหมือนธนูป่ะ ในจุดใหม่ โอ้โห สู้ไม่ได้เลยว่ะช็อตนี้
Hardpoint lost. Enemy U A V spotted. Hardpoint locked down.
เกาะก็ถึกเหลือเกินนอพี่
Heads up. Enemy Hostiles have captured the hardpoint.
ได้อยู่ครับ แต่มันมีสองตัวเลยผมเคลียร์ได้ตัวหนึ่งจุดก็ไม่หาย ได้ประมาณนี้แล้วกันครับ คลิปนี้โหเจอทีมเขาอยู่รอบนอกกันบ่อย ผมเล่น แอล จี ผมยังต้องเข้าไปข้างในให้เลย อืม มาสรุปท้ายคลิปกันครับสำหรับ mg แปดสิบสอง Season แปด ผมมองว่าดีขึ้นครับ damage เนี่ย เรื่อง damage เนี่ยเขาดีกว่า mg สี่สิบสอง อยู่แล้วครับ เรื่อง damage เนี่ยมันเป็นจุดเด่นแล้ว ถ้าเขาเทียบกับ เอ็ม จี เนาะ mg สี่สิบสอง อันเก่านะครับ แต่จุดที่เขาด้อยกว่าจริงๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของแรงดีดครับ ที่แย่กว่าในซีซั่นตอนเปิดตัว patch แรกที่เขาเข้ามานะครับ แล้วก็ในเรื่ององค์ประกอบโดยรวมเนี่ย อืม เรื่องการ reload ผมก็ยังมองว่ามันน่าจะดูช้าๆกว่า เอ็ม จี ป่ะ หรือผมคิดไปเองอันนี้ไม่รู้นะ แต่ผมมองว่า เอ็ม จี reload น่าจะไวกว่า ความรู้สึกนะ อันนี้จากความรู้สึกแต่อาจจะ mg แปดสิบสอง ไวกว่าก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เพราะผมไม่ได้ไปนั่งเปรียบเทียบแบบข้อต่อข้อขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าได้ดูเนี่ย mg สี่สิบสอง เนี่ยจะเด่นในเรื่องของโดยรวมมากกว่า เอาง่ายๆคือมันเด่นในความโดยรวมความคุ้นชินประมาณนั้นครับ เพราะว่าเราเล่นกันมานานเนาะปืนนี้ แต่พอ mg แปดสิบสอง เนี่ยมันมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็มีคนเล่นไหมมีนะ เอาจริงก็เจอนะครับ ผมก็เจอบ่อยขนาดผมไม่ได้ทำคลิปนี้ ผมก็เล่นไป ผมก็เจอบ่อยนะครับ mg แปดสิบสอง ก็ทำได้ดีขึ้นครับ อืมสำหรับผมผมมองว่าทำได้ดีขึ้น แต่ความไวกระสุนเนี่ย ผมมองว่า mg สี่สิบสอง ยังไวกว่าอยู่ดีนะครับเนาะความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ผมมองว่าถ้าให้ผมเลือกสักกระบอกหนึ่งเนี่ย ผมก็เลือก mg แปดสิบสอง แล้วกันครับ ถึง mg สี่สิบสอง โดยรวมดีกว่าแต่เนาะปืนมันยิงไกลอ่ะ ผมก็อยากได้ปืนที่มันแรงๆนะครับ mg แปดสิบสอง ก็จะตอบโจทย์กว่าในเรื่องที่ damage มันจัดกว่านะครับ ประมาณนั้นละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับ mg แปดสิบสอง ในวันนี้นั่นเองนะครับ